ในระบบ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
ทันเกษตร ทันเหตุการณ์ กับข่าวสารการเกษตรและข่าวอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่เป็นประโยชน์ ติดตามได้ในรายการเที่ยงวันทันเกษตร ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาที ดำเนินรายการโดยกมลวรรณ สิงห์ชาติ
สวัสดีค่ะ เที่ยงวันทันเกษตรมาแล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเที่ยงวันทันเกษตร วันนี้พบกับกมลวรรณสิงห์ชาติรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ ทีมงานพร้อมหน้าพร้อมตากัน ไม่ว่าจะเป็นคุณธนเดชประดิษฐ์และคุณธนพรกระทาจันทร์เป็นผู้ควบคุมเสียง เนื้อหาสาระของเที่ยงวันทันเกษตรวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของข่าวสารด้านการเกษตรเช่นเคยค่ะ ที่เราหยิบยกนำมาบอกเล่าให้ได้ทราบกันนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ หลายๆท่านก็คงจะได้ติดตามข่าวได้ยินข่าวกันมาบ้างนะคะ เกี่ยวกับทางด้านที่กรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะ เดินหน้าแก้ปัญหาลูกหนี้สหกรณ์ออมทรัพย์สโมสรรถไฟจำกัด คู่ขนานกับ ดี เอส ไอ นะคะ ก็มีการนัดสอสรฟนะคะ เพื่อที่จะมา ประชุมเจรจานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมูลหนี้นะคะ ซึ่งก็มีหนี้เงินกู้แล้วก็เงินฝากประมาณ สามพัน ล้านบาทนะคะ ก็ได้มีการติดตามความก้าวหน้าแก้ไขปัญหาหนี้สินของสอสรฟที่ยังไม่สามารถชำระคืนได้ ซึ่งในการหารือนะคะ เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก็ได้มีการชี้แจงถึงความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหานะคะ ซึ่งนะคะเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในวันศุกร์ที่ เก้า กรกฎาคมนะคะ ก็จะเป็นการประชุมติดตามผลการแก้ไขปัญหาระหว่างสหกรณ์เจ้าหนี้กับสหกรณ์ออมทรัพย์สโมสรรถไฟจำกัดนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ค่ะ ก็นำโดยทางด้าน นายประกอบเผ่าพงศ์ผู้ตรวจราชการกรมเขตหนึ่งและเขตสองนะคะ ซึ่งก็เป็นประธานการเป็นประธานการประชุมในครั้งนี้นะคะ ซึ่งนะคะก็ตามบันทึกข้อตกลงที่อ้างถึงสหกรณ์ออมทรัพย์สโมสรรถไฟจำกัดได้ทำบันทึกข้อตกลงกับสหกรณ์เจ้าหนี้เพื่อที่จะปรับโครงสร้างหนี้ โดยบันทึกข้อตกลงดังกล่าวกำหนดให้มีการประชุมระหว่างสหกรณ์ออมทรัพย์สโมสรรถไฟจำกัดกับสหกรณ์เจ้าหนี้ครั้งแรกภายในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และครั้งต่อๆไปในทุกๆหกเดือนนะคะ เพื่อที่จะติดตามผลการปฏิบัติตามบันทึกข้อตกลง แล้วก็ผลการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์สโมสรรถไฟจำกัด ตลอดจนการให้ข้อเสนอแนะซึ่งกันและกันนะคะก็จะเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักการสหกรณ์นั้นสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่หนึ่งและสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยค่ะจึงร่วมกันส่งเสริมให้มีการประชุมดังกล่าวพร้อมทั้งขอเชิญท่านและก็ผู้แทนสหกรณ์อีกหนึ่งคนนะคะเข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามผลการปฏิบัติตามบันทึกข้อตกลงและผลการดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์สโมสรรถไฟจำกัดตลอดจนการให้ข้อเสนอแนะซึ่งกันและกันนะคะในวันศุกร์ที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกานะคะที่ห้องประชุมชั้นสามอาคารฝึกอบรมส่วนกลางสำนักพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์นะคะซึ่งการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจแห่งชาติจำกัด ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์การยางแห่งประเทศไทยจำกัด ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์วชิรพยาบาลจำกัด ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำกัด ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์เครือโรงพยาบาลพญาไทและเปาโลจำกัด ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์สภากาชาดไทยจำกัด ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์คณะกรรมการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติจำกัดนะคะที่จะเกิดขึ้นในวันที่เก้ากรกฎาคมนี้และในส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะจะมีรายละเอียดอะไรที่เพิ่มเติมบ้างนะคะเราจะได้ติดตามนะคะและก็นำมาบอกเล่าผ่านทางรายการเที่ยงวันทันเกษตรให้กับทุกท่านได้ติดตามกันในลำดับต่อไปค่ะ ส่วนทางด้านเกษตรที่เข้าร่วมโครงการคชก.เร่งรับลูกกุ้งลงบ่อภายในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั้นนะคะซึ่งตามที่ทางด้านกรมประมงนะคะก็ได้มีการจัดทำโครงการเพิ่มขีดความสามารถด้านการผลิตและการตลาดกุ้งทะเลเพื่อการบริโภคภายในประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระยะเวลาดำเนินโครงการ สาม ปีด้วยกันตั้งแต่ปี หกสิบสอง ถึงปี หกสิบสี่ เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งโดยเฉพาะนะคะเกษตรกรรายย่อยที่ประสบปัญหาไม่มีเงินทุนเพียงพอที่จะดำเนินกิจการต่อไปได้ให้มีช่องทางในการประกอบอาชีพต่อไป ทางด้านนายเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์รองอธิบดีกรมประมงค่ะท่านกล่าวว่าโครงการคชก.นะคะมีการดำเนินงานสามกิจกรรมด้วยกัน ก็จะมีกิจกรรมจัดหาลูกกุ้งคุณภาพเพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตกุ้งทะเลกิจกรรมเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตกุ้งทะเลและกิจกรรมเพิ่มศักยภาพการบริหารจัดการตลาดบริโภคกุ้งทะเลในประเทศระยะเวลาสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งกิจกรรมที่หนึ่งนะคะโครงการสนับสนุนเงินจ่ายขาดสมทบค่าลูกกุ้งขาวแวนนาไมร้อยละเก้าสิบของราคาลูกกุ้งขาวแวนนาไม ทั้งนี้นะคะโครงการสนับสนุนเงินสมทบให้รายละไม่เกิน สี่หมื่น บาทพร้อมทั้งมีการจัดส่งเจ้าหน้าที่นักวิชาการเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ให้คำแนะนำแก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการไม่ว่าจะเป็นนะคะการจัดการควบคุมการผลิตลูกกุ้งให้ได้คุณภาพและปลอดโรคการเตรียมบ่อและคุณภาพน้ำการใช้จุลินทรีย์ปมหนึ่ง การใช้โปรแกรม Feed Application การจัดการการเลี้ยงที่ดีและการควบคุมและป้องกันโรคในฟาร์ม นอกจากนี้ก็มีการสุ่มเก็บตัวอย่างลูกกุ้งนะคะเพื่อตรวจวิเคราะห์โรคในวันที่เกษตรกรปล่อยลูกกุ้งในช่วงเดือนแรกของการเลี้ยงรวมไปถึงนะคะวิเคราะห์คุณภาพน้ำพร้อมสุ่มเก็บตัวอย่างกุ้งขาววรรณมัยของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเพื่อที่จะตรวจสอบสารตกค้างก่อนจับขึ้นจำหน่าย ปัจจุบันนะคะมีเกษตรกรที่ได้รับอนุมัติเข้าร่วมโครงการทั้งในระยะที่หนึ่งและระยะที่สองรวมทั้งสิ้น สามพันสองร้อยหกสิบสี่ รายด้วยกันเกษตรกรที่ได้รับอนุมัติเข้าร่วมโครงการทั้งสองระยะสามารถที่จะลงลูกกุ้งได้นะคะซึ่งก็ลงลูกกุ้งได้ไปแล้วนะคะเมื่อสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่ขณะนี้นะคะยังมีเกษตรกรที่ ไม่ได้ลงลูกกุ้งของโครงการประมาณ สี่ร้อย รายกรมประมงจึงขอเชิญชวนให้เกษตรกรที่ยังไม่ได้ลงลูกกุ้งทะเลเร่งติดต่อโรงเพาะฟักในโครงการเพื่อที่จะติดต่อซื้อขายและก็ลงลูกกุ้งภายในเวลาที่กำหนดนะคะสามารถดูรายชื่อโรงเพาะฟักได้จากหน้าเว็บไซต์ของกองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งกรมประมงนะคะ ดับเบิลยู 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 โฟร์ ดอท ฟิชเชอรี่ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะหรือจะโทรศัพท์สอบถามไปได้ที่ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า และอีกหมายเลขค่ะ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สาม เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สาม เก้า เก้า เจ็ด นะคะ ทางด้านกระทรวงเกษตรค่ะขับเคลื่อนแนวทางสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนให้แก่เกษตรกรด้วยโรงไฟฟ้าชีวมวลนายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็เป็นประธานการประชุมคณะทำงานจัดทำแนวทางสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนให้กับเกษตรกรด้วยโรงไฟฟ้าชีวมวลครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะซึ่งก็ประชุมผ่านระบบทางไกลโดยมีนายชนินทร์รุ่งแสงที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายประเสริฐสินสุขประเสริฐอธิบดีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานและนายพลเชษฐ์ตราโชรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรรองประธานคณะทำงานและผู้แทนจากกระทรวงพลังงานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ธกส สภาเกษตรกรสภาอุตสาหกรรมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าร่วมประชุม สำหรับการประชุมในครั้งนี้ค่ะก็เพื่อที่จะนำผลการวิเคราะห์แนวทางสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนให้กับเกษตรกรด้วยโรงไฟฟ้าชีวมวลนะคะไปขับเคลื่อนให้เกิดผลในทางปฏิบัติได้อย่างเป็นรูปธรรมเน้นในการส่งเสริมการปลูกพืชพลังงานในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมกลุ่มเป้าหมายนะคะในพื้นที่ก็คือนาดอนนอกเขตชลประทานและก็พื้นที่ยางพาราในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม เพื่อให้เกิดประโยชน์กับเกษตรกรภาคการภาคการเกษตรความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศซึ่งที่ประชุมค่ะมีมติมอบหมายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหารือร่วมกันในการยกร่างบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดทำรายละเอียดของโครงการสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนให้แก่เกษตรกรด้วยโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากซึ่งก็มีแนวทางการดำเนินโครงการนะคะทั้งระยะสั้นและระยะยาวในการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ ทางด้านกระทรวงเกษตรค่ะเร่งช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกกล้วยไม้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นายอัมพันธ์เวลุตันติรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารจัดการกลุ่มสินค้ากล้วยไม้ไม้ดอกไม้ประดับผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting นะคะซึ่งที่ประชุมเห็นชอบการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ใช้งบประมาณภายใต้พรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นอกจากนี้ค่ะที่ประชุมก็ได้มีมติเพิ่มเติมนะคะให้มีคณะทำงานศึกษาแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ใช้งบประมาณภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งที่ประชุมได้มอบหมายให้นายสัญญาแสงพุ่มพงศ์ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานคณะทำงานและมอบหมายฝ่ายเลขานะคะจัดทำคำสั่งคณะทำงานเพื่อพิจารณาหลักเกณฑ์การช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ต่อไป กันที่ทางด้านธกสและ โอ อาร์ ค่ะร่วมมอบส่วนลดการเติมน้ำมันส่งกำลังใจให้แก่บุคลากรอาสาสมัครสาธารณสุขของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครและสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติในการปฏิบัติงานสู้วิกฤตโควิด สิบเก้า ธกส.ร่วมกับ โอ อาร์ นะคะมอบส่วนลดค่าน้ำมันเชื้อเพลิงทุกประเภทในอัตราลิตรละ ศูนย์จุดแปดศูนย์ บาทให้แก่อสม อสส และสพช มากกว่า หนึ่ง ล้านรายทั่วประเทศณ สถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station ทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น หนึ่ง ล้านสิทธิ์ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานสู้โควิด สิบเก้า นายธนารัตน์งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะท่านก็เปิดเผยด้วยว่า โดยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังคงระบาดอยู่อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี หกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุข กรุงเทพมหานคร อสส สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร และผู้ปฏิบัติการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สพช มากกว่า หนึ่ง ล้านรายทั่วประเทศ ถือเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะคะในการปฏิบัติงานด้านสาธารณสุขในภาวะที่มีสถานการณ์ฉุกเฉินตลอดจนเป็นกำลังหลักสำคัญในการฝ่าวิกฤตการระบาดที่รุนแรงในครั้งนี้ และทางด้านนายบุญมาพลธนกรกุล รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธุรกิจค้าปลีกน้ำมันบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน โอ อาร์ กล่าวว่า โครงการนี้นะคะถือเป็นโอกาสดีที่สถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station จะได้ช่วยเติมแรงกายแรงใจเพื่อตอบแทนความเสียสละให้กับเหล่าอาสาสมัครสาธารณสุขให้มีขวัญและกำลังใจที่จะเป็นด่านหน้าในการช่วยดูแลสุขภาพและความปลอดภัยของประชาชนในการต่อสู้กับโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังคงแพร่ระบาดอย่างรุนแรงนะคะและก็ต้องการความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ซึ่งที่ผ่านมา โอ อาร์ ได้ขยายจำนวน พี ที ที Station เพิ่มอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สามารถเข้าถึงประชาชนในทุกพื้นที่ทำให้ในปัจจุบันนะคะ โอ อาร์ มีสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station กว่า สองพัน สาขาทั่วประเทศ อีกทั้งยังได้ปรับปรุงรูปแบบของ พี ที ที Station ด้วยแนวคิด Living Community เพื่อที่จะให้ พี ที ที Station นะคะ เปรียบเสมือนเป็นศูนย์กลาง ช่วยเติมความห่วงใย มอบความใส่ใจให้กับทุกไลฟ์สไตล์การเดินทางและการดำเนินชีวิต รวมไปถึงร่วมพัฒนาเติมเต็มคุณภาพชีวิตของคนในชนบทให้เติบโตไปด้วยกัน เพื่อสร้างความสุขและรอยยิ้มให้ทุกคน ในการนี้ค่ะ ธกส และบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน โอ อาร์ ก็ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการส่งกำลังใจและลดภาระด้านค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานให้แก่ อสม อสส และสพช จัดแคมเปญเติมเต็มความห่วงใยเพิ่มพลังใจให้เหล่าอาสาด้วยการมอบส่วนลดการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงทุกประเภทที่สถานีบริการน้ำมัน พี ที ที Station จำนวนกว่า สองพัน สาขาทั่วประเทศ ในอัตราลิตรละ ศูนย์จุดแปดศูนย์ บาท เพียงแค่นะคะ ชำระผ่านบัตรสมาร์ทการ์ดของอสม อสส และสพช ท่านละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ต่อบัตรต่อเดือนนะคะ รวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งล้านสิทธิ์ค่ะ ระยะเวลาตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมทั้งหมดนะคะ สาม เดือนด้วยกัน หรือจนกว่าจะมีการใช้สิทธิ์เต็มจำนวน โดยเงินส่วนลดนะคะจะคืนเข้าบัญชีธกส.ของผู้ที่ถือบัตรสมาร์ทการ์ด อสม อสส และสพช ภายใน สี่สิบห้า วัน นับจากวันสิ้นเดือน ซึ่งปัจจุบันนะคะ ณ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธกส.ได้ให้บริการบัตรสมาร์ทการ์ด อสม อสส และสพช ด้วยกันเนี่ยจำนวน หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ใบ เพราะฉะนั้นนะคะ หนึ่งล้านสิทธิ์นะคะ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมไปจนถึง สามสิบ กันยายนนะคะ ในอัตราส่วนลดนะคะ ลิตรละ ศูนย์จุดแปดศูนย์ บาท เมื่อท่านชำระผ่านบัตรสมาร์ทการ์ดของอสม อสส และสพช ค่ะ ซึ่งทางด้านธกส.นะคะ กับ พี ที ที Station นะคะ ก็ เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งพลังกายพลังใจนะคะ ให้กับทางด้าน ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ในด่านหน้าของทางด้านป้องกันโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ มาที่ทางด้านกยทค่ะเปิดรับสมัครชิงตำแหน่งเก้าอี้รองผู้ว่าการตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะการยางแห่งประเทศไทยกยทเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อสรรหาให้ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยนักบริหารระดับสิบคุณสมบัติเบื้องต้นอายุไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์เป็นผู้มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์การบริหารจัดการองค์กรมีวิสัยทัศน์กลยุทธ์การกำหนดทิศทางและเป้าหมายการดำเนินงานมีความรอบรู้ด้านการบริหารธุรกิจวิทยาศาสตร์เศรษฐศาสตร์อุตสาหกรรมยางรวมถึงด้านเศรษฐกิจหรืออุตสาหกรรมการเกษตรตลาดยางพาราที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพเศรษฐกิจและลักษณะธุรกิจในปัจจุบันผู้ที่สนใจสามารถยื่นใบสมัครได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นนะคะ นายณกร ตรรกวิรพัทผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยค่ะได้เปิดเผยรายละเอียดว่ากยทรับสมัครบุคคลสรรหาให้ดำรงตำแหน่งรองผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยแทนตำแหน่งรองผู้ว่าการกยทด้านธุรกิจท่านปัจจุบันที่จะครบกำหนดเกษียณอายุการทำงานในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดยเปิดโอกาสให้ทั้งบุคคลภายนอกและภายในองค์กรคุณสมบัติสำคัญคืออายุไม่เกิน หกสิบ ปีจบการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรีมีความรู้ความสามารถและประสบการณ์บริหารจัดการองค์กรมีวิสัยทัศน์กลยุทธ์การกำหนดทิศทางการดำเนินงานมีความรู้ด้านการบริหารธุรกิจวิทยาศาสตร์เศรษฐศาสตร์อุตสาหกรรมยางรวมถึงนะคะด้านเศรษฐกิจหรืออุตสาหกรรมการเกษตรตลาดยางพาราที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพเศรษฐกิจลักษณะธุรกิจในปัจจุบัน หากเป็นหรือเคยเป็นผู้บริหารภาคเอกชนต้องดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าระดับรองผู้บริหารสูงสุดไม่น้อยกว่าสองปีหรือมีประสบการณ์ด้านการบริหารธุรกิจไม่น้อยกว่าห้าปีในองค์ที่มีงบดุลไม่ต่ำกว่าห้าร้อยล้านบาทต่อปีหรือมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทส่วนราชการต้องดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าระดับผู้อำนวยการสำนักของส่วนราชการระดับกรมหรือเทียบเท่าไม่น้อยกว่าสองปีและส่วนรัฐวิสาหกิจนะคะต้องดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าระดับผู้ช่วยผู้บริหารสูงสุดขององค์กรไม่น้อยกว่าสองปีหากเป็นผู้ที่ปฏิบัติงานในการยางแห่งประเทศไทยต้องดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าผู้อำนวยการฝ่ายหรือเทียบเท่ามาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปี ผู้สนใจสามารถยื่นใบสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง กรกฎาคมนะคะโดยจัดส่งเอกสารในการสมัครที่ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์การยางแห่งประเทศไทยดาวน์โหลดไปสมัครและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ อาร์ โอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สาม สาม สอง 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 ต่อ หนึ่งสี่หก หรือ หนึ่งสี่แปด ในวันและเวลาราชการค่ะ นี่คือเนื้อหาสาระของเที่ยงวันทันเกษตรในวันนี้นะคะที่หยิบยกนำมาบอกเล่าให้ได้ทราบกัน ฝากรายการเที่ยงวันทันเกษตรไว้ด้วยนะคะให้ทุกท่านติดตามนะคะข่าวสารด้านการเกษตรในช่วงเวลาของเที่ยงวันกดไลค์กดแชร์นะคะก็จะได้ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะคะไปสู่สาธารณะนะคะต่างๆให้มากยิ่งขึ้น วันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะลากันไปก่อนกลับมาเจอ